ถึงสวนละ ต้องพายเรือเข้าอีกรอบ ตอนนี้ก็เป็นเวลา มาถึงสวน นี่ เดี๋ยวยืมเรือเขาเข้าสวนอีกรอบนึง น้ำเริ่มลดลงแล้วแหละ ยืมเรือเขาเข้ามา อีกแล้ว น้ำลดลงเยอะแล้วแหละ แต่ว่าถนน ถนนทางทางเข้าที่เราตรงนู้นมันยัง ท่วมอยู่ ทิศหน้าน่าจะ พอลุยเข้าเดินเข้าได้แล้ว ครั้งนี้ก็ยืมเรือเขาก่อน นี่ นี่บ้านเรา อืม อืมมะยมติดลูกเยอะแล้ว นี่ น้ำลดลงมาหน่อยแล้วนะคะ ลดลงแล้ว สภาพสวนก็จะประมาณนี้ นะเป็นไง ดอก ดอกผักบุ้ง ผักเต็มเลยค่ะ นี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บผัก อันไหนแก่เราก็ไม่เอาไปก็ทิ้ง เก็บค้างนี้ต่อ ถั่วพู มันคงเป็นถั่วพลูนะ
นี่มันคือดอกมันแน่เลย
หืม ยากป่ะ
ไม่ใช่ มันออกมาจากต้น มันออกมาจากต้นมัน
แต่นี้
แข็งก็เก็บไว้เหรอ
ฮะอะไรนะ
มันแข็งก็เก็บไว้
เออเก็บไว้เอาไป
อย่างเงี้ย
ฮะ แผ่นอยู่นะ จับดูว่าเธอรู้
อันนี้เป็นถั่วพูแก่นะครับ เราจะไม่เก็บไป เราจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ครับผม ไว้ทำพันธุ์เราจะได้มีสายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ ให้ได้ไม่ต้องไป ซื้อเขานะครับ
ถั่วพูที่ได้นะคะ เก็บใส่ถุงเอาไปแพ็คที่บ้าน เทไม่ได้เลย นี่ถั่วพู เห็นยัง มะม่วงยังไม่ได้ใช่ไหม อ่อนนี้ยังไม่เอาเนาะ
ยัง
ฝรั่ง
กล้วยกล้วยสวยมากเลย เฮ้ยนี่สุกปะเนี่ย
ฮะ สุกปะล่ะ ปอกปอก กินได้ก็เอาเลย
มันแข็งใช่ปะ มันแค่ขาว
ฮะ อ่ะ ลูกมันเหรอ อืม พอดี
โอ้ยลูกนี้โดนเฉาะไปแล้ว
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยเฉาะสองลูกเลยดู นี่ดิ
อืม
เสียดาย
กินได้อยู่
เอา
เห็นไหมล่ะถ้ามัน เหลืองถ้ามันหอมแล้วมันก็กิน
ไอเด็ดก็เสร็จมันอีกกูเอาไว้ก็
อืม ใช่ อืม
หลักไส้แดง
หนูหรืออะไร
นกเจาะไปแล้ว
คิดว่าหนูหรืออะไรเจาะ
นก น่าจะนกเพราะมันจิก
ครึ่งหนึ่งก็กินได้ป่ะ
มันไม่กิน
บวบเก็บแล้วนี่ ก็อ่ะ เก็บมะเขือกันค่ะ เก็บมะเขือ ดอกชมจันทร์ ดอกชมจันทร์บานเต็มเลย เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บดอกชมจันทร์ก่อน นี่ ชมจันทร์นะคะใช้เวลา นานมาก ได้เท่านี้ ได้เยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวห่อใส่ใบตอง ชมจันทร์ได้เยอะ แล้วก็ หรือว่า แล้วมัน ออกลูกมาเพียบเลยนะนี่ นี่ลูกมัน นี่ลูกมัน นี่ นี่ลูกมัน เขาก็จะมีพันธุ์ทำต่อ พันธุ์ต่อเพียบเลยค่ะลูกมัน นี่เพียบเลย นี่ตะไคร้ ตะไคร้ เดี๋ยว หอม กะเพรา ยังเก็บผักไม่เสร็จ ยังไม่ได้เก็บหอม เก็บเตย เก็บใบกะเพราแดง เก็บผักปัง เพิ่งจะเก็บของได้แค่นี้ นี่ชมจันทร์ แล้วก็ ยังไม่ได้เก็บผักชีลาว ผักชีลาว ใบแมงลัก ใบกะเพรา ยังไม่ได้เก็บ ฝนตกก่อน
กลับมาบ้าน อะไรมา
กลับแล้ว เพราะว่าฝนตกเลยไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวกำลังกลับ ลงเรือ กำลังกลับ ฝนมันตก ทำอะไรไม่ได้ ได้แค่เก็บผัก น้ำยังท่วม เสียงปลา ท่วม ท่วมท่วมท่วม กลับแล้ว นะคะถนน นี่ นี่น้ำท่วมนะคะ ไม่ใช่ทะเลนะคะเนี่ย น้ำท่วม อันนี้บ่อกุ้งค่ะแถวนี้เขาทำบ่อกุ้งกัน นี่อันนี้บ่อกุ้ง มีต้นมะพร้าวไม่ใช่ทะเลนะคะ ที่อยุธยา นี่น้ำ น้ำ นี่เก็บไข่
พอพี่ หลายตัว
นี่ปลาหมอเรานะคะ
ห้าจุดแปด
แล้วก็กล้วย
แล้วนุ่นไม่เข็นไปดู
แล้วมีมีปลาปลานี้มาน้าลงขาย